สวัสดีครับผมช่างอุทัยปืนยิงปลาครับวันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดอะไรนะครับ
อยุธยา
อยุธยานะครับมาเปลี่ยนท้ายนะครับเป็นปืนตัวเก่านะครับอันนี้ซื้อไปกี่ปีแล้ว ปีร่วม2 ปีนะร่วม2 ปีแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนท้ายนะครับจากทรง sniper นะครับมาเป็นทรงกำคอมินินะครับสั้นๆนะครับ อันนี้น่าจะยาวอยู่ประมาณตัวนี้ที่ทำไปนะอยู่ประมาณเมตร 30นะครับเห็นไหมประมาณเมตร3เมตร20นะครับประมาณใกล้เคียงนะครับ จะได้กำคอมินินะครับรุ่นตัวก่อนท้ายจะเป็น sniper นะครับ ที่ว่าครึ่งเข้าซุ้มนะครับเกะกะ ครับใช้อยากใช้กำคอนะครับมาเปลี่ยนนะก็จัดให้นะครับ ค่าแรงไม่มีนะครับ ค่าแรงไม่มีนะครับก็
ดีครับ
ฟรีครับตอนนี้ฟรีพี่ก็ซื้อท้ายเพิ่มนะครับก็เสียแค่ค่าท้ายอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวทดสอบนะครับปืนระยะชักสั้นๆนะครับดูว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ ใส่ลูกนะครับระบบไขกล่อง safe นะครับตัวนี้มี safe ระยะชักให้ประมาณ50 เซนนะครับครับ นะครับ เราสามารถเพิ่มยางได้ครับถ้าต้องการแรงนะครับแต่จริงๆแล้ว roller เส้นเดียวก็เหลือเฟือครับระยะ10 เมตรนะครับ โอเคครับตึงๆครับยางนะครับอันนี้ยางตัด22นะครับ14 มิล นะครับ เข้าคุ้มดีนะครับระยะใกล้ๆประมาณไม่เกิน10 เมตรนะครับ ครับพี่ลอง test เลยครับ
ช่างเลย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 
ให้พี่ครับฝีมือเจ้าของปืนดีกว่า
ช่างเลยช่างเลย ช่างเลยได้แล้ว
โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเราทดสอบนะครับ เรียบร้อยนะครับโดนนะครับ ระยะประมาณ 7-8 เมตรนะครับที่ยิงเส้นเดียวนะครับเหลือเฟือครับ อันนี้ลูกค้าไม่ทดสอบนะครับ กลัวไม่โดนนะ <laughs> โอเคไหมพี่
โอเคครับ
โอเคนะครับ อันนี้ก็โดนนะครับแล้วก็ทะลุขาดไปนะครับ ทะลุขวดขาดไป เดี๋ยวเพื่อครับขอให้โดนอย่างเดียวครับ นี่ครับ ขอให้โดนตัวปลาอย่างเดียวนะครับเข้าอยู่แล้วครับ แต่ถ้าต้องการความแรงก็เราก็เพิ่มยางข้างได้นะครับถ้าต้องการ roller แบบนี้เราสามารถเพิ่มข้างได้2 เส้นนะครับ โอเคครับวันนี้จบคลิปเท่านี้นะครับก็ถูกใจนะพี่โอเคไหม
โอเคครับ
นะครับ ฝากผลงานช่างอุทัยด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อ เดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับขอบคุณครับ